จีนทดสอบรางรถไฟยิงขีปนาวุธ ระยะยิงไกลถึงอเมริกา กองทัพทหารของจีนได้ทดสอบรางรถไฟยิงขีปนาวุธ DF สี่สิบเอ็ด มิสไซล์ระยะไกล เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งสามารถยิงไกลไปถึงอเมริกา เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐกล่าวว่าขีปนาวุธ DF สี่สิบเอ็ด มีความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวสูง สามารถขนหัวรบ MIRV ได้ สิบ หัว ทำให้การตรวจจับเป็นเรื่องยากลำบาก Phillip A. Karber ผู้เชี่ยวชาญฝ่ายกลยุทธ์ป้องกันกล่าวว่า ความสามารถรวมในด้านความเร็วในการเคลื่อนไหว ฐานยิงสามารถตบตาว่าเป็นรถไฟธรรมดา ทั้งยังมีอุโมงค์ที่สามารถใช้ในการโหลดหรือเปลี่ยนขีปนาวุธ สามารถติดตั้งหัวระเบิดหลายชนิดพร้อมกัน ทำให้ไม่สามารถระบุระบบขีปนาวุธนี้ได้ ขีปนาวุธ DF สี่สิบเอ็ด สามารถยิงครอบคลุมระยะทางถึง เจ็ดพันห้าร้อย ไมล์ หรือกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร Rick Fisher ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับกองทัพทหารของประเทศจีน กล่าวว่า ขณะนี้ประเทศจีนมีรางรถไฟที่ยาวกว่า เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบห้า ไมล์ และรางรถไฟความเร็วสูงที่ยาวกว่า เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ไมล์ ทำให้การตรวจจับเป็นเรื่องยาก